ไอตีสภาเขายังบอกเลยว่าต้องการมึงเท่านั้นเขาบอกว่าเขาเรียกมึง
ก็พี่ไปตบมันกลางกลาดเนาะ
มึงเดี๋ยวนี้เบสวันมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะเว้ยที่เขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วมึงจะไปเห็นมันเป็นลูกกระจอกไม่ได้แล้วมันเติบโตแล้วนะเว้ย
ได้ได้ได้
ถ้ามึงถามเนี่ยมึงถามเนี่ยอ่ะถ้ามึงไม่เชื่ออ่าไอ้บูมเขาพูดใช่ไหมว่าต้องการไอ้ตี
อ่าใช่เขาบอกว่า
มึงก็เรียกมันมาดิมึงก็เรียกมันมาดิมึงจะรอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดจาดีๆหน่อยดิเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ก็อารมณ์ไม่ดีไง
อารมณ์ไม่ดีนะมึงด่าไปด่าพวกเขาได้ไง
ด่าอะไรก็เรียกมันมาดิ
มึงพูดดีๆสิ
ก็เรียกมันมาดิพูดไม่ดีอะไรอ่ะยังไม่พูดคำหยาบกับมันเลย
มึงมึงไปเรียกมันมาดิมึงไปเรียกมันมาดิ
ยังไม่ไม่ด่ามันเลย
การมึงมึงเรียกพวกเขาว่ามึงไงมึงเรียกว่าท่านสิ
โอ้โห
มึงเรียกว่าท่านสิท่านน่ะ
เพื่อ
ใช่ครับเรียกชื่อเต็มเลยครับ
มึงเรียกชื่อเต็มด้วยเพื่ออะไรเนี่ยเขาถือกฎอยู่มึงจะแหกกฎไม่ได้ไงไอ้เหี้ย
ก็เราอยู่มาก่อนมันอะทำไมอะ
อะไรเราอยู่มาก่อนมันไม่เกี่ยวดิ
ก็เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ก็เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ก็เกี่ยวก็บ้าอำนาจอะทำไมอะ
เอาปืนยิงมาได้เลยครับผมไม่เกี่ยว
เต้นอยู่ไหนเต้น
กลัว
แพ้บอลแล้วยังพานคนอื่นไปทั่วอีก
เดี๋ยวมารับพี่กระดาษกลางเลยเด้อ
เยอะยังไม่ได้โอนนะเดี๋ยวมันส่งเลขบัญชีก่อน
มึงเอารถกูไปทิ้งไว้ไหนไอ้ก๊อตกูเผาไม่ได้
ทิ้งเหี้ยรถมันพังอยู่ไหนไม่รู้
มันขึ้นว่ามีคนใช้อยู่กูเผาไม่ได้
ไม่ได้ใช้เลย
ครับครับมาแล้ว
ส่งเลขบัญชีไปแล้วนะกรวิทย์เมธาพนรกิจ
เกิดอะไรขึ้น
เห็นวันนั้นมีเรื่องกับเบสวัน
เก้าพันห้าร้อย
เลยครับ
ครับพี่
มีแบบลูกไม้โนหนึ่งแก๊งผมนี่
แล้วไงครับ
อ้าวบอกว่าจะเล่นไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็มาสิก็มาสิก็มาสิก็พร้อม
ก็นี่ครับ
ใช่ครับ
กี่ใบครับกี่ใบสักสี่สิบได้ไหม
ไม่ครับสองร้อยครับ
ได้ครับสองร้อยได้
ได้ครับ
เฮ้ยสี่สิบพอ
ไม่ครับสองร้อยครับเล่นก็เล่นทั้งทีก็เอาอยู่กันไม่ได้
ไม่ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ
เขาขอบคุณมากครับ
บ๊อบมึงอย่าจี้จุดเดี๋ยวไอ้ปัญญาอ่อน
เออเอาเขาอยากได้เนี่ย
เขาก็ถามเขาสิว่าเล่นได้สูงสุดเท่าไหร่
จริงๆถ้าเกิดเรื่องเรื่องนี้มันก็อ่าผมก็ไม่อยากให้มันเกิน limit เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินแล้วกลายเป็นเปื่อยทั้งสองฝ่าย
ใช่เห็นด้วยครับ
ไม่เปื่อยมั้งครับเพราะต่างฝ่ายต่างไม่หนีอยู่แล้วมั้งก็เล่นกันสมศักดิ์ศรีทั้งคู่นี่เขาว่าไม่ใช่นิสัยแบบหนีอยู่แล้วนี่พวกผมก็ไม่หนีมันจะเปื่อยไงครับ
สี่สิบก่อนก็ได้ลองชิมมันก่อน
อ้าวมึงบอกได้นี่ตะเกียเอ้า
อ้าวก็ได้ถามว่าได้แต่แต่ข้างหลังเขาเอาด้วยไหมล่ะ
ไม่เอาครับ
น่ะเห็นไหมก็มันก็ต้องสักสี่สิบก่อนชิมกันก่อนไง
งานห้าสิบห้าสิบชิมลาง
ห้าสิบห้าสิบได้ว่า
ไม่ไม่
โอ้นึกว่าจะใจเฮีย
อุ้มเลยนะไม่ไม่ต้องรอครูดาวหนึ่งวันโอเคพี่
อุ้มเลยอุ้มเลย
ทำไมผมอยากรู้ทำไมแค่โดนเบสบันตีหัวไม่พอใจอะไร
เออตอบเขาไปดิตี มึงเอาเบสบอลมาคุยดิบ๊อบ
เนี่ยเบสบันเนี่ยเบสบันคุยดีน้อง มึงถามเขาดิแค่โดนผมตีหัวเป็นอะไร
ผมขอผมขอสักร้อยหนึ่งก็ได้ครับดังนั้นนะร้อยใบ ในอันไหนก็ห้าสิบละเพิ่มอีกสักห้าสิบมันก็คงไม่มีปัญหาหรอก
ไม่ห้าสิบก่อนชิมลางสิ
ร้อยใบมันก็น่าจะ
เอาเบสบอลมาคุยเดมึงเบสบอลเดเบสบอลอะไรเดี๋ย
เบสบันคุยหน่อย
มึงพูดไปเลยมึงพูดไปเลยตอนนี้มึงไม่ใช่ลูกกระจอกแล้ว
มึงถามเขาดิว่าแค่โดนตีหัวเนี่ยมันเป็นอะไร
เออมึงก็ถามเขาสิเบส
เออมึงถาม
มึงไปยืนอยู่ข้างหลังลำกลวยอะไรเนี่ยมึงขึ้นมาสิมึงตัวต้นเรื่องเนี่ย
เขาจี้
ถามเลย
เขาจี้ประสาทกูจัดนะ
ตอนนี้มึงไม่ใช่ลูกกระจอกแล้ว เจ เค อ่ะ
แค่แค่นั้น
มึงเป็นลูกพี่ใหญ่ดีจีแล้วมึงต้องกล้าเว้ย
ถามดิเบสถามเลยน้อง
ห้าสิบใบพอแล้วพี่
อ่ะงั้นเคาะที่ห้าสิบใบนะครับผมครูดาวก็ เป็นชั่วโมงหนึ่ง โอเคทั้งสองฝ่ายไหม
ได้ครับได้ได้
อะไรชั่วโมงนึงครับ
ครูดาวเริ่มตีไง
เริ่มตีครึ่งไหมครึ่งชั่วโมงไหม
ครึ่งก็ได้สิบนาทีก็ได้พี่
ครึ่งครึ่งชั่วโมงครับบูม
งั้นอย่างนี้แล้วกันอ่า หลังรีไหมเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดครึ่งชั่วโมงมันปัดไปมันก็สี่ทุ่มยี่สิบ
อ่าหลังรีก็ได้ครับ
อ่าหลังรีก็จะได้เล่นกันเลย
อ่าได้ครับได้
โอเค
ดับจดเลยนะครับ
หลังรี
ห้าสิบใบ
ห้าสิบใบสีสงครามมีไหม
ไม่ต้องก็ได้ครับ
มันมันเท่าไหร่ครับตามกฎเล่นกันใบเนี่ย
อ่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยู่ในเลนสี่สิบใบมันจะไม่เกินสามล้านครับแต่แต่ อ่า ปกติฝั่งดีจีเวลาตีก็จะไม่ค่อยเรียกสีสงครามเล่น
ได้ได้ครับได้ครับเคลียร์
ว่ายังไงกัน
มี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 อยู่
ได้ครับเคลียร์เฉยได้ไม่มีสองสิ่ง
คือไม่ใช้ passive skill
เป็นห้าสิบใบไม่มีสีสงครามนะครับผม
มีใบเดียว
เริ่มตี
ผมมีครับ
สี่ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้ผมมี
โอเคครับได้
น่าจะเป็น
การบัฟก็คือตามกฎประเทศนะครับผมในกรณี หากมีการแย่งใบ ก็เหมือนเดิมนะครับส่งเรื่องได้เลย
เดี๋ยวเอาให้พี่เลยก็ได้
แต่คิดว่าไม่น่ามีหรอก แต่ไหนที่มันร้ายแรงก็อยากให้ นัดคุยกันก่อนแล้วกัน
โอเค
โอเคประมาณนี้ครับ ย้ายได้เลย
นะครับ
โอเค
ตีลังตี
ปักที่ไหนพี่ปัก
เดียว
เก็บเก็บ อี เอ็กซ์ พี เก็บอะไรให้หมดเช็คบัตรประกันตัวเองให้เรียบร้อย
บัตรประกันใครมีน้อย
เทรดรถ
เสียหน่อย
เทรดรถไว้
มีสองใบครับพี่
มีเบสปันแม่งโคตรตึงอ่ะ
เอ็นมิติแน่เบสวัน
สามสี่มาแล้วกูมาพาวมานะ
เขาเขาเป็นเฮียอะไรกับกูนักหนาวกูว่ากูก็ไม่ได้พูดเฮียอะไรนะแต่เขาก็ชอบแบบจะจี้ให้อารมณ์กูฉุนนะฉุนเฉียวมึงเข้าใจปะเหมือนว่าถ้ากูไม่ไม่ไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยเหมือนว่าจะไม่มันอะต้องให้กูเดือดด้วยอะ ต้องหาคนมาให้กูเดือดด้วยกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่อเฮียอะไร มึงมึงสังเกตปะมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวในแก๊งอะ มันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวมันชอบเนี่ยเอาจีแน่เอาไม่ได้ยูพี่ตีแน่อย่างเงี้ยโดนแน่พี่ตีไอ้เบสมันโหดอย่างงี้มันโหดอย่างงี้แน่ กูไม่เห็นรู้สึกว่าแบบ กูจะไปเดือดร้อนหรือว่าเหี้ยอะไร มันเป็นยาอ่อนเว้ยมันเหมือนแบบการทำแบบนี้มันทำให้กูโมโหได้อะ มันไม่ได้ทำให้กูโมโหได้เลยเว้ย มันยาอ่อนใช่ไหม
แล้วคนเราครบไหมเนี่ย
พี่ไม่ได้ขึ้นง่ายพี่ไม่ได้เป็นไรพี่แค่แกล้งไปเฉย
เรา
ถ้ามันอยากจะเล่นอะไรขนาดนั้นกูก็ได้
เข้ามาก็น่าจะครบไหมน่าจะครบนะครับ นะ
แต่ไม่มีใครเข้าวอลเลย
พี่ไม่ โอ้พี่พี่ใส่อารมณ์พี่เป็นเหมือนเมื่อก่อน ไม่สนแล้วไอ้เหี้ยหน้า บ้าไปแล้วแต่ตอนเมื่อก่อนอะ
เรามาขอกระสุนปล้นได้ไหมอ่ะ
คนได้เสียเฮียรออะไรอ่ะ ปืนบอกสี่เยอะนะกูบอกให้ เราเสียเปรียบเรื่องด้านอาวุธทุกอย่างเลยนะ